สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา react MV
มันตรา
มันอ่านว่า Mantra เลย
มันตราเหมือนมนอะมันตร
มันตรามันตราอ๋อข
มันตร
า
อง
า
มันตรา
จินนี่
ของเจนนี่
อ๋อเจนนี่รูบี้เจน
โอ้ยฉันอยากดูมากๆเลย
โซโล่ในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเจ้าของค่าย
เออ คนที่
เออ
อันแรกคนที่สองอุ๊ยอุ๊ย
สอง อืม
เนื้อ
ไม่ได้
เนื้อ
อ้วน
คุยด้วยเนื้อ
อ้วน
เนื้ออ้วน
อ้วนชนจริง
คุยกับนาฬิกา
เป็น MV ที่ตั้งตารอเพราะว่าปล่อยภาพมาแต่ละอันคือแบบ
เออ
เดาไม่ได้
เขาปล่อยอะไรเยอะมากเลยนะ
ว้าว สวยมากสวยแล้วก็
อ๋อ สวย
เยี่ยว
อืม
เซ็กซี่
เออ
อืม
แสนเซิงคนสวย
สาวๆคนสวยเยี่ยวเฉียวเปรี้ยว
อืม ตามแบบ คือเป็นจริต จริตเจนนี่
ที่ถูกต้อง
ที่อยากเห็นเลยอะ
เออ
เออ
คือตอนตอนโซโล่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
เธอ
อันนี้
เป็นแบบ
มีความแบบสวยนิดนึง
มันดูแบบอินเตอร์ร้อยอ่ะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง อันนี้ก็คือแบบเคียวอะ
เ
เออ
เคียว
ออ
เชียว
คุณน้องบอยเขาใช้คำว่าเคียวระเบิด
เคียวระเบิด
เคียวระเบิด
เออฉันเห็นในเพจ
ระเบิด
เคียวระเบิดแล้วจะเอาอะไรเกี่ยวข้าว
Trasher เขาบอก ซึ่ง
รถไถ
เธอจำได้มาตอน fashion week อะ
อ๋อ
ที่ชีทำผม
ทอง
ทอง
เออที่บอ
ผมบ
ใส่วิก
กว่าเพราะมันม
รอน
อยู่ในีนี้
เอาเหร
อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เห็น
เอ
อ
รูปรูป
ชุดฟ้าผมทองนาง
อ เออที่ชีบอกชีใส่วิกอะ
รถเยอะมากปะ
ลดเยอะคือแบบ discount เหรอ
อ่ะ lot of car
อ๋อ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษถูกหรือ
มาดูดีกว่าตื่นเต้นจะตาย
ดูดีกว่าว่ามันจะเคียวระเบิดไปถึงไหน
เพลงสมัยใหม่สุดๆสองนาทีครึ่ง
เออจริง
ถ่ายเมืองนอกแน่นอนเพราะมีภาษา
สมัย สมัยเมืองนอก
อังกฤษ
อังกฤษ
ลอสแอนเจลิสเนี่ยอเมริกาไม่ล่ะเมืองนอกไหมอะ
แล้วก็ลอสแอนเจลิสเฮ้ยเราเราเคยไปเราเคยไป
เนี่ยเลี้ยวขวา
เราเคยไป เมืองนอกไหมล่ะลอสแอนเจลิสเนี่ยถ่ายเกาหลีมั้ง
เลี้ยวขวาสระบุรีไปโคราชไง
เอ้ยเนี่ย
เออเหรอถนนมิตรภาพเหรอ
ก็เดินทางไปพัทยาเหมือนกันนะ
ปากช่องปากช่อง
พร้อมแล้วมาเลยลอสแองเจลิส
รถเยอะ
รถเยอะจริง
รถติด อ๋อซีร้องเพลงเหรอ
ชอบอ่ะ
พริพริ
Pretty Mantra อุ้ยขนลุกว่ะ
อ๋อเปิดมาแรปเลย แรปไปเลย
โอ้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 เข้ามา
อุ้ยฉันชอบแต่งหน้า
โ
แก้ม
น้อง
ห
มะเขือเทศเชียว
เอ้ย
โห
กัดฟงกัดฟันตลอดโอ้โห
ว้า
นี่ไง อุ้ยสวยอ่ะ
ย
สุดสุด
อุ้ยอันนี้ซีนเหมือนซีนในหนังที่ซีเล่นเลยอะ
มาซีเอลปาจามา
โหสวยมากอันเนี้ย
เออ
แดดอะเจอแดดอะ
จริง
อุ๊ยสวยอ่ะ
ว้
โอ้
เฮ้ย
ยอันนี้ดี
าว
ว้ายอุ้ย
นี่ไง
โอ้ยนี่ไง โอ้ยผมเสียมาก
เกินมาก
โอ้โห
สาวรถบรรทุก
อันนี้เป็นท่อนท่อนนั้น
เออท่อนที่ spoil มาปะ
อุ้ยแต่งหน้าสวย
กลาง
โอ้
มาก
โอ้ยผมสีนี้นางเก๋อะ
จริง
อุ้ยเพลงเก๋มาก
จริง วู้
เออ
เอ้ย
เอ้ยหืม
โอ้โหเลิศว่ะ
โอ้โห
วู้ ไปไปว้าว
โอ้
จังหวะใช้สายตานี่ต้องยอมจริงนะเนี่ย
เออจริงจริง
จริง จะลุกละ
โอ้
โอ้
อุ้ย
โห ดูกระโปรงชี
ชาแนลไหม
เรียกกระโปรงไหมเรียกกระโปรงได้ไหม
กระ กระโปรงใช่ไหม
ไม่ ผ้าเช็ดหน้า
เหมือน
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยเห็นซุปเปอร์คาร์เลยวะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหนี่นี่นี่ลุกแบบ
อุ้ยนี่นี่ชอบลุคนี้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห จริงค่ะว่าเคียวระเบิดไม่เกินจริง
จริง
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
ห
ย
อุ้ยโอ้ท่อนนี้ดีอ่ะ
เต้นท่าเต้นก็
ดี
ก็แบบย้ำไปเลยอ่ะ
เก๋นะ เออ
เออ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 
เออเออเอาอีกโอ้โหเนื้อพอกอ่ะ
โอ้โหเลิศอ่ะ พูด โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ตายละ
จะร้องไห้อ่ะ
ฉันไม่อยากให้เพลงนี้จบเลยอ่ะอยากดูเจนนี่
เราอยาก
เนาะ
เต้นไปอีก
ดูอีกอ่ะ
เออเอ้ยเอ้ยเอายังเออเออ
ถ้าถ้าเต้นเก๋อ่ะ
โอ้โห
อุ้ยเพลงโอ้ยเอ้ยจังหวะแบบเพลงดีอ่ะ
โอ้โห เนาะ
เนี่ย
เออ
อุ๊ยสวยมากหน้าเมื่อกี้สวยมาก
โอ้โห
เอ้
พี่ดิ
ย
พี่ดิ
โอ้
ตูดเลิศ
ก้นน้องก้นน้อง
ก้นเลิศเวอร์
โอ้ย
ใจเลยอ่ะ
เคียวระเบิดเคียวระเบิด
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แค่ระเบิดแค่ระเบิด
นี่สิที่เฝ้ารอ
ใช่เลยถูกต้องทุกตรง
ขออนุญาตสะบด
เฮ้ย
ไปชิ
ดีมากเลยว่ะ
สะใจ
ดีอ่ะ
สุด
ดีมากโคตรแสดงอัต
โอ้โห
เฮีย
ลักษณ์ <laughs> character
คือเจน
เจนนี่
ถูก
นี่อ่ะ
มาก
ต้อง
นี่คือแบบเจนนี่ที่เป็นฉันน่ะ
อืม
เออ
อันนี้คือแบบเป็นเจนนี่ที่อยู่ในไอจีอ่ะ
เนาะ
เข้าใจปะ
เออ
แบบตามภาพลักษณ์เนาะแบบจริงๆเนาะ
เออเขาละ
สุดๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีอ่ะแต่มันเยอะไปหมด
ๆก็บอกว่าอ่ะอ่ะพูดถึงเรื่องเพลงก่อนละกันเนาะ
ถูกใจ
อ่าอ่า
ไล่เป็นอย่างๆเออ
อ่ะเรื่องเพลงเรื่องเพลงก่อน
เพลงดีมากเลยอ่ะ
เพลงดีเพลงสมัยใหม่
เพลงดีเก๋มาก
เพลงสวยมาก
แล้วก็แบบว่ามันมันไม่ได้มีท่อนท่อนท่อนแบบเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายแต่
แรป
เออ
ว่ามันเหมือนแบบให้ย้ำแล้วก็ให้ มึงจำซะ
เออ เออ
อืม
ท่อนหลังดีมากเลยเนาะเพล
เนาะตอน
จริง
เพล
ที่เต้นเต้น
จังจังจังหวะ
เต้น
เตอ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 อ่ะ
จังหวะ
ดีอ่ะ
แต่มันยังฟังไม่ค่อยออกแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าจังหวะเพลงก็คือแบบมันก็คือมีความฮิปฮอปใช่ป่ะแต่มันก็ติด
ใช่
อ่า
ป๊อปนิดนึง
ติดป๊อป
ใช่
ใช
นิดนึง
มีท่อนที่
เออที่แบบ
่
ไอ้ตอนสุดท้ายอ่ะโคตรป๊อปเลยอ่ะ
เต้น
ติดป๊อปที่แบบ
โคตรใช่
เออ
คนทั่วไปก็ฟังได้ฮิปฮอปก็
อืม
เออ
ฟังได้แล้วก็แบบมันมีแบบท่อนที่เขาปล่อยออกมาก่อนนะที่แบบ
อืม
it's not that deep I'm not that drunk อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออแล้วเต้น
อืม
เสียงเสียงชีเท่มากเลยอะแล้วแบบ
เต้นเต้นเต้นตั้ม จริง
นี่ชอบที่แบบชีก็พูดเหมือนที่เขาก็บอกว่าเออชีออกมาฟาดเลยแล้วแบบว่ามันเคยมีแบบดราม่าที่แบบชีไปปาต้องปาร์ตี้แล้วเขาเขาก็หาว่าชีมงชีเมาอะไรอย่างเงี้ยชีก็เลยฟาดท่อนนี้ออกมา
อืม เออ
เออ
อ๋อ
อืม
ประมาณนี
แต่แต่ตอนที่ที่ท่อน
้
spoil อันนี้ออกมาแล้วนี่ก็เดาว่าเพลงมันจะเป็นแบบนี้ทั้งเพลงหรือเปล่า
เนาะ
เออเออเออ
เออแต่แต่พอแบบ
ไม่ใช่
มาเป็นแบบนั้นเออเชื่อฟังง่ายขึ้น
เหมือนใช้เสียงร้องต่างกันด้วยอ่ะ
เออในแต่ละท่อนนะใช่
เออ ใช่ใช่ใช่
เก๋มา
pretty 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 Mantra อะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้ที่ฟังอุ้ย
ก แล้วก็มีความเนี่ยสะกด จิตไหมเกิร์ล
แต่มันเกี่ยวอะไรกับรถป้า MV อ่ะ
เออ
เออเพราะ
น่าจะ
ไม่รู้
ว่ามันดูแบบเป็น
ต้องสักอย่างมีรถ
รถ
เนื้อหาเหรอ
รถเยอะมากจริงตั้งแต่เปิด
เออ
รถเยอะมากใช่
มาที่บนทางด่วนใช่ไหม
ใช่
เด็กน้อยคนนั้น
หรือว่าเป็นการเริ่มอะไรหรือเปล่าแบบว่าลงจากรถมาเพื่อจะทำอะไร
หรอ
ในทุกๆซีนเลยอะมัน
เออไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าชีเผารถด้วยนั้นอะ
เป็นการลงจากรถ อืมเผา
ใช่
เผาบ้างล้างบ้าง
เผาบ้างล้างบ้างห่อบ้าง
ชอบทุกลุคเลยอ่ะ
ห่อ
แต่ว่า เจนนี่เขามากับรถทุกเพลง
มากับรถเพลงตั้งแต่อยู่
หรอ
ตั้งแต่ยังอยู่ไออยู่ไอจีเป็นวง
อยู่สิอยู่จริงก็อยู่บนรถ
เออใช่ใช่
ดี
โซโล่โซโล่ของตัวเอง
ก็เขาอยู่กับรถจนเขาเป็นแบบได้ไปออกแบบ
โซโล่ของตัวเองก็อยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ทำ
พอช
ปะ
เออ collab กับพอชเลยไง
เออก็จริงแต่นี่ชอบไอ้เนี่ย
เออเก๋
รถที่เป็นรถใหญ่อะรถบรรทุกเหรอ
รถบรรทุก
มันคือ
รถใหญ่
สาวรถบรรทุก
รถหรือว่ารถถังหรือไม่ใช่รถ
อ่า
รถบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุก
ถังอะรถบรรทุกเหรอใช่ป่ะเออ
เฮ้ยสวยทุกลุคสวย
ที่น่า
เออ
ทุกลุคเลยจริงๆว่ะ
เรื่องชุดคือแบบ
เรื่องลุกอ่ะ
โห
เรื่องลุคสวยทุกลุคเลยว่ะ
ก็คือมีหมดครบรถ
ถูกต้องทุกตรง
ลุกหวานขาวเนี่ยก็โอ้โห
จริงลูกหวานเนี่ย จริงหวานก็ยังแบบ
หวาน
หวาน
แทรกความ
ฉันชอบที่แบบก็เอา
เปรี้ยวอ่ะ
เซ็กซี่
ลูกไม้ห่อรถไปเลยภาพมันก็จะได้แบบเต็มที่สมบูรณ์
เนี่ยฉันชอบชุดไอ้ลุกอันเนี้ย
อะไรก็ลุกผมทองในน้ำเหรอเออ
ลุกอ่างน้ำอ่ะเออบ่อน้ำไอ้บ่อน้ำเนี้ยบ่อน้ำส้มอ่ะ
ผมผมน่ารักอ่ะเออเนี่ยสวยมากเก๋
อันนั้นสวยมากแบบ
จริง
แดงส้มเหลืองเก๋
ซีนหนังมากเลยอะเหมือนซี
อันเนี้ยแอล เอ
ผมบอล
รีส์อะ
สุดๆแบบ
อืม
จริง
ถูกแล้วที่อยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วก็เนี่ยชุด
นี่
อุ้ยผมบลอนด์นี้ก็สวย
ชุดหนังกับดับเพลิงเหรอ
ใช่ผมอ๋อมันเป็นรถดับเพลิงว่ะพี่
ปะ
ผมบลอนด์อันนี้ก็
บุ๋มเออ
เออ
สวย
ใช่
เปียวเยี่ยวแตกเคียวระเบิด
เพียวเยี่ยวเคียวระเบิด
อันเนี้ยเคียวระเบิดเลย
เคียวระเบิดมาก
จริง
มาเคียวระเบิดของแท้คือชุดขาวค่ะ
ชุดขาวชุดขาวบูท
ชุดขาวผมหยิก เนาะ
ชุดขาวบูทบูทแดงอะ
ชุดที่ออกมาเป็นโปสเตอร์ปะ
อ่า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 
เออ
โอ้
หรือปกอ่ะเออ
แบบเสื้อผ้ามันเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าชีตัวเล็กตัวน้อย
โอ้ย เสื้อผ้าดีอ่ะ
เนาะ
เออจากชีก็ตัวเท่านั้นแหละครับอ่ะ
เออ
แต่เขาถ่ายเลยออกมาชีสูงอยู่ว่ะ
สูงนะ
เออ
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 จริง
ขายาว
ขายาวบูทอะ
เธอ
เออ
เออ
ฉันจะบอกว่าแบบ
สวยว่ะ
ภาพสีของ MV มันแบบ taste ดีมากเลยอะ
เนาะ
มาก
สีมันสวยแล้วมันเข้ากันหมดเลยอะ
เนาะอืม จริง
อืมมันมันไม่อยากให้จบจริงชอบมาก
เนี่ยดีอ่ะ
เออเจนนี่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์
โอ้
สุด
มี charisma อะไรบางอย่างที่แบบผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบอ่ะ
ๆใช
โอ้โห
เออนี่ชอบจริตนางที่แบบจะแบลก็แบลได้
่
อืม
จริตแบลที่แบบตาหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยจะเคียวก็แบบ
สุด
ถ้าเต้นเป็นเคป๊อปดีว่ะข้างหลังอะ
สะใจไปเลยอ่ะ
เนาะ
ชอบอ่ะนี่ชอบท่าเต้น
ชอบอะ
โอ้จริงเมื่อตอนนี้
ข้างหลัง
ถ้าเต้นดีอะ
ชอบจังชอบจังหวะข้างหลังมากที่พี่บอกว่าแบบเออมันแบบเป็นป๊อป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 
เนาะ
ด็อกเตอร์
แดดดีมากเลยเนาะ
ไม่คือเหมือนเคยได้ยินในเพลงเพลงอะไรวะ
โอ้ย เครียดว่ะมันสวยอะ
แบบจังหวะอย่างเงี้ย
ดีว่ะ
ผมผมหยิกมันสวยว่ะ
สวยนี่ชอบมากนี่ชอบลุคนั้นมากแบบ
สวย ชอบหลายลุคเลยอะ
inner อะจริตการเต้นมันกับชุดนั้นผมผม
ใช่เด็กคนนี้มัน
เด็ก
เด็ก
โตมา
เด็กที่เปิด
คนนี้โตมาก็เป็นเจนนี่แหละ
ใช่
ใช่
ไอตอนนี้ตัวมาเป็นแบบนี้
เออชีลงรถได้ชีเปิดด้วยการลงรถตลอดจริงๆด้วยว่า
จริตโคตรได้
จริง
ถ้าเต้นก็แบบว่าไม่ได้แบบเต้นฟาดฟาดนะมันก็เต้นตาม feel อะเต้นตาม
ถ้าเคป๊อ
อืม
feel จังหวะเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ปประมาณหนึ่ง
เดี๋ยวก็คนก็แต่งตัวเป็นเจนนี่ทั่วบ้านทั่วเมืองอีก
โอ้ย
จริง
อุ้ยแต่ถ่ายคนถ่ายเก่งมากเลยนะเนี่ยถ่ายให้น้องแบบ
จริง สูง
สวยแบบขายาวอ่ะเออจังหวะแบบเดินอ่ะมันสวยแบบ
นั่นน่ะแหละ อืม
แดดดี
เออมันสวยอะ
สูงมากเลย MV เนี้ย
ขายาวขายาว
อืม
ชมไปเรื่อย
สวยอะทำไงอะ
สวยอ่ะ
ดูได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยอันเนี้ยพูดจริง
จริง
เป็นความภาคภูมิใจของความเป็น Asian มากเลยนะเว้ยแบบแบบแบบมันแบบมันเคียวอะ
อืม
Asian แบบมันก็เคียวแบบจริตอะ
เนาะ
เออแบบ
แต่ฝรั่งนะไวปอะ
อืม
ใช่ใช่ใช่แต่มันแบบ
ไวมันคือแบบเป็นฝรั่งอะ
หน้าตาไงมันถึง
ถึง
เออ
อืม
แบบ feel แบบบางคนแบบอาจจะคิดว่าแบบอ๋อแบบพวกแบบ
อืม
Asian มันอาจจะแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยกักหรือเปล่าแต่แบบ
กักกักหน่อยเซ็กซี่แบบกักกัก
เออ
นี่มันมันแบบ
เชื่อว่าสมัยนี้
เออ
ไม่กักละไม่สนละ
เซ็กซี่แบบว่าใส่
เออ
อืม
ใส่กับอกแบบซับอะเข้าใจปะ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ละค่
เออ
ไม่
ะ
ไม่มีปิดกั้น
Director by ทานูมีเมียวโน
อ่ะมีเมียว
มิวโน
มีเมียวต้องมีโอเลย
ไหนขอ search หน่อยสิว่าเขาเป็นใครแป๊บนึงนะคะ
มีแมวต้องมีโอไงพี่
อ๋อผู้กำกับเป็นผู้หญิงคุณแม่เป็นคนยู
อ๋อก็
เคเอ๊ะเดี๋ยวกันนะ
ถูกไหม
คุณคุณเลยก็เขาเขียนอยู่เนี่ยก็เปิด Google เนี่ย
เก่งนะ
เออไม่น่าล่ะชีทำซีนทำช็อตได้แบบ
ผู้หญิงเนาะคุณแม่
รู้ใจผู้หญิงเวอร์
แม่ชีทำจองกุกปะวะ
คนที่ทำ Standing Next to You เหรอใช่ใช่ใช่เพราะคนนี้ทำทำอันนี้
ทำโดจา
เขาทำ The Weeknd อ่ะอาจจะเป็นไปได้อุ้ยทำแซมสมิธอะโอ้
เอออะไร
อ๋อเข้าใจแล้วมันแบบเอองานเขาจะเป็นสีสีสันสันสวยๆอะแม่
สีแบบนั้นน่ะสีอย่างเงี้ยแหละ
อืมมีความ
สีโทน
เออ
girl
แบบว่า
ความหนังๆเหรอ
มีความผู้หญิงอะ
โอ้โหทำเป็นนั่นน่ะน้องคนเนี้ย
พูดออกมา
ลิวนัสเอ็ก
นัทเอก
นาเอง
นี่ไงชีทำจงกุกนี่ไงเธอ
อะ เออ
ชีทำ Standing Next to You เออนี่จำได้นี่จำได้
อ่าเก๋มาก
เขาจะชอบนั่งถ่ายกับศิลปินอย่างนี้จริงๆ
อืมเขา
อ่า
พวกคนนี้เขาจับคู่สีสวยอะ
เออจริง
เออเออเก๋ว่ะ
เออ นี่ไงคุณแม่น้องเขาลง
เออ
ว่าไงคุณแม่
แล้ว โอ้โห
ลอง story เหรอคุณแม่
เออเดี๋ยว cap ก่อนแล้วก็เดี๋ยว insert ให้ทุกคนได้รู้
ได้คุณแม่เขาเขามีถ่ายรูปคู่เจนนี่ยัง
ยังอะ
แบบ
สวยอ่ะ
เออมีความมีความ
ความมีความผู้หญิง
สวยภาพสวย
มีความภาพเฟรมป่ะ
อะ
แล้วก็สีอันเนี้ยของแฮร์รี่อ่ะ
เออ เออ
เออ
As it was อ่ะก็สีเป็นโทนๆนี้หมดเลยจริงๆ
เออ เก๋มากค่ะ
เขาเลือกอะไรได้ตรงตรง taste เขาเลยนะคุณ
ตรงเทส
อ่ะ
ตรง
แม่
ถ้าเราออกเพลงเราใช้พี่คนนี้ทำ
เทส
เอ็ม วี
ได้
เพราะว่าเขาจะถ่ายเราสวย
ใช่เขาจะถ่ายให้เราขายาวทุกคนเลย
แต่เราไม่
แต่ดูชุดเจนนี่ก่อน
เธอก็
คือแบบ
แต่เราตัวเท่านี้อะนะ
แหวกสุดไง
เฮ้
โอเคเริ่มเพอเจอออกไปไกล
เรียว ใครใครดูแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพจ Trasher แล้วก็ทุกๆช่องทางด้วยจ้า ไปแล้วจ้า